ค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูเมย์อีกแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูเมย์จะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ ใครรู้บ้าง วันนี้คุณครูเมย์จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องอาหารหลักห้าหมู่ ใครอยากรู้บ้างคะว่าอาหารหลักห้าหมู่มีอะไรบ้าง อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าอาหารหลักห้าหมู่มีอะไรบ้าง เราไปฟังเพลงที่คุณครูเมย์เตรียมมาให้กันก่อนดีกว่านะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังเพลงกันได้เลยค่ะ
อาหารดีมีประโยชน์ ฝึกกินให้ครบ และหลากหลาย หมู่หนึ่งเนื้อนมไข่นั่นไง ช่วยให้ร่างกายเติบโตแข็งแรง หมู่สองข้าวแป้งเผือกมัน อาหารนั้นให้พลังงานมากมาย หมู่สามคือผักกินแล้วสบายช่วยระบบขับถ่ายให้ท้องเราดี หมู่สี่ผลไม้กินอร่อย กินบ่อยๆผิวพรรณผุดพอง หมู่ห้าไขมันน่าลอง ร่างกายน้องน้องอบอุ่นสบาย อาหารดีมีประโยชน์ ฝึกกินให้ครบ และหลากหลาย หมู่หนึ่งเนื้อนมไข่นั่นไง ช่วยให้ร่างกายเติบโตแข็งแรง หมู่สองข้าวแป้งเผือกมัน อาหารนั้นให้พลังงานมากมาย หมู่สามคือผักกินแล้วสบายช่วยระบบขับถ่ายให้ท้องเราดี หมู่สี่ผลไม้กินอร่อย กินบ่อยๆผิวพรรณผุดพอง หมู่ห้าไขมันน่าลอง ร่างกายน้องน้องอบอุ่นสบาย
อ่าเป็นไงบ้างคะ ฟังเพลงกันจบแล้วใช่ไหมคะ เพลงที่คุณครูเมย์ให้เด็กๆฟังนะคะ คือเพลงเกี่ยวกับอาหารหลักห้าหมู่ค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเข้าสู่บทเรียนกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย อาหารหมู่ที่หนึ่งเรียกว่าโปรตีน โปรตีนคืออาหารจำพวกอะไรคะ เนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่วใช่ไหมคะอ่าเด็กๆช่วยดูหน่อยนะคะ ว่าวันนี้คุณครูเมย์นำเนื้ออะไรมาบ้าง มีเนื้อวัว มีเนื้อปลา มีเนื้อไก่ใช่ไหมคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเราต้องทานโปรตีนเยอะๆนะคะ ถ้าเราไม่ทานโปรตีนร่างกายของเราจะเป็นไงคะ ขาดสารอาหาร แต่ถ้าเราทานโปรตีนเยอะนะคะ ร่างกายของเราจะแข็งแรง ต่อไปไปดูหมู่ที่สองกันค่ะ หมู่ที่สองเรียกว่าคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตประกอบด้วยอะไรบ้างคะ ประกอบด้วยข้าว ข้าว เด็กๆเคยทานข้าวหรือเปล่าคะ เด็กๆทุกคนต้องเคยทานข้าวแน่นอน คุณครูเมย์ก็เคยทานข้าวเหมือนกัน ข้าวอ่ะประกอบด้วยมีอะไรบ้างเนาะ มีข้าวสวย ข้าวไรเบอรี่ ข้าวเหนียวใช่ไหมคะ เราจะทานข้าวอะไรก็ได้ เผือก มีเผือกด้วย แล้วก็มีมันฝรั่งนะคะ ต่อไปเป็นอาหารหมู่ที่สาม หมู่ที่สามเรียกว่าอะไรคะ แร่ธาตุ แร่ธาตุเป็นอาหารจำพวกอะไรเอ่ย คืออาหารจำพวกผักต่างๆ ใครเคยทานผักยกมือขึ้น คุณครูเมย์ คุณครูเมย์เคยทานผักแล้วค่ะ ผักถ้าเราทานเยอะ มันก็มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรา คุณครูเมย์แนะนำให้เด็กๆทุกคนทานผักนะคะ มาดูภาพวันนี้คุณครูเมย์มีผักอะไรมาให้เด็กๆดู หนึ่ง ผักบุ้ง ผักบุ้งช่วยอะไรคะ ช่วยบำรุงสายตา ทำให้สายตาเราดีขึ้นไม่เสียใช่ไหมคะ ไม่สั้นด้วย อ่า ต่อไปเป็นอะไรคะ แดงๆกลมๆ มะเขือเทศ มะเขือเทศเนี่ยช่วยทำให้ผิวพรรณเราดี ขาวใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปเป็นอะไรนะ ต่อไปเป็นผักอะไร แครอท อ่า ลูกสุดท้ายเป็นผักอะไรคะ เป็นผักอะไร ฟักทอง อ่า ต่อไปเป็นอาหารหมู่ที่สี่ มาอาหารหมู่ที่สี่เรียกว่าวิตามิน วิตามินคืออาหารจำพวกอะไรคะ ผลไม้ คืออาหารจำพวกผลไม้นะคะ ใครชอบทานผลไม้เหมือนคุณครูเมย์บ้าง อ่า มีไหม เราต้องทานผลไม้เยอะๆนะคะ ผลไม้ทำให้ผิวพรรณเราดี ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงใช่ไหมคะ ผลไม้วันนี้คุณครูเมย์มีภาพผลไม้มาให้เด็กๆดูนะคะ มีภาพอะไรไปดูกันค่ะ แตงโม อร่อยมากแตงโมอ่ะต่อไปเป็น กล้วย ต่อไปเป็นส้ม ต่อไปเป็นอะไรคะ มะม่วงคุณครูเมย์ชอบมากเลย ค่ะ ต่อไปเป็นอาหารหมู่สุดท้ายนะคะ เป็นอาหารหมู่ที่ห้า เรียกว่าไขมัน ไขมันนะคะ เด็กๆรู้ไหมว่าไขมันสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภท คือไขมันที่ทำมาจากพืช ไขมันที่ทำมาจากพืชได้แก่อะไรคะ น้ำมันพืช ใช่ไหมคะ น้ำมันมะกอก อ่า ส่วนไขมันที่ทำมาจากสัตว์ ใครรู้บ้างว่าคืออะไร อ่า ไขมันที่ทำมาจากสัตว์คือเนยนั่นเอง เนยทำมาจากไขมันสัตว์ ไขมันดีจากสัตว์นั่นเองนะคะ อ่า เด็กๆได้เรียนรู้อาหารหลักห้าหมู่กันไปเรียบร้อยแล้ว เข้าใจกันหรือยังคะ ถ้าเข้าใจแล้วนะคะ คุณครูเมย์แนะนำให้เด็กๆทุกคน นำหลักการสอนของครูคุณครูเมย์เนี่ยไปปฏิบัติด้วยนะคะ เราต้องทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ เพราะว่าอะไรคะ ช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรง ถ้าใครอยากทะ อยากให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ เราต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่ วันนี้คุณครูเมย์ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย